ลูกบ่ฟังความพ่อของแม่พี่แกของหมอนหก
เออแม่น
เอาอีกเลย
บักนี่ละบ่ดีด่ามาโลด
บ่สงเขาเลี้ยงมาพายาก
ข่อยด่าแล้วมึงหัน
อุตสาห์ทนุถนอมตั้งแต่ตีนท่อฟ้าหอยพุ่น
ถูกต้อง
เลี้ยงไงแล้วคุณเจ้าบ่มี
ดีมากด่าโลด
แทนที่ที่อยู่เฮือนอยู่สั้นซอยเวกซอยงานซอยตีนซื้อมือบ่มีทาง
คนบ่ดี
กินข้าวแรงล้างมือเสร็จหัวกระไดลงเฮือนลิบ
ตีมันโลด
หนีไปใส่บ่ไปมาเฝ้าตายแต่ผู้สาว
คนบ่ดีเว้ย
ได้ใจพ่อป่านมา
โอ้ยนึกว่ามันเสียดาเขามาย่องเขาซ้ำ
ได้ให้หยังลูกเจ้าของ บ้านเมืองมันตีว่าซัวข่อยยังย่องว่าดีเพิ่นว่าพักซี่ข่อยยังว่าพักบัวเพิ่นว่าตะกัวข่อยยังว่าท่องคำอยู่ลูกข่อย
โอ้ย จะเป็นบันดีใจนอลูกไส้เขี้ยวได้พอ
ลูกผู้แท้ก็จังซี่แล้วมันนั่งกัดเรียบอยู่เฮือนสุกตกซ่านคอหักตายไปแล้ว
คันแม่นไม่ยิ่งสิทนสีกพออ้อมบ่ลูกเจ้านั่น
เฮ้ยเขาบ่ใส่ผ้าอ้อมลงซุมือนี่
ใส่ยัง
แพมเพิร์ส
ไว้
ผู้สาวเขาว่าจังไดเราทิศ
เราว่ากินฮอดผู้บ่าวลาวเฮ้
ขึ้นหอดอีพออยู่ตัว
บ่เชื่ออีพอเชื่อหลวงพี่วัดพุ่นติ ไปวนไปเวียนเขาที่ผาเหลือง ไปทำบุญสุนท่านกันไปด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่าไปใส่เงียร้อยที
เหงื่อร้อยยังเหงื่อร้อยยังอย่ามาเว้าเด้อ
ทำเป็นลืมฟ้าเป็นโตมั่งลืมเกิบมั่งแต่ตะเพิ่น
คนมันลืมสิมาหามบ่ให้ลืมได้บ่
บ่ได้ห้ามดอกลืมเมื่อใดจังได้ครั้งหนึงพาใบครั้งหนึงฟองน้ำแต่ได้ข่อยวาน
โอ้ยอาสิจมหลายหูว่าลืมก็จะไปเปลี่ยนให้ดอกบ้านบ่ไกลวัดดอก
หมากตื่น เอาไปเปลี่ยนอยู่แต่บ่ยอมลงกุดง่ายติ นั่งพับเพียบเรียบร้อยแต่หังพริกคิกดูดู
เอากับพี่ขี้ตัวนั่งพอเปียบมันปวดขานอกกับเปลี่ยนท่านั่งตัว ผู้ล่ะ เพิ่นดีใจตัวลูกไส้เพิ่นขามของมาตัวลูกสาวเฮาได้
เป็นตัวเขาเจ้าที
สิไปตัวข้าเจ้าเฮ็ดหยัง
แน่บ่ได้ตัวนะ
ตัวขอยนอนฟังมันเว้ากันอยู่มื้อนั้น
นี่แสดงว่าบ่รับบ่นอนจอบแต่ลูกสาวคุยเบา
จอบ
จอบเขายังคุยกันซื่อๆเขาบ่หิวนี้คือกระตาตัว
บ่หิวหนีบ่หิวหนีเจ้าบ่มาเบิ่งลูกชายจะเล่นสาวซื่อๆดอกแผนสูงสูงบักนี่เล่นสาว
เปียง มันแขนคือบุตรีเลนสาวอ่ะ
ก็บ่แขนคือหลันบ่มีเกียง
ว่ามันลงพอบอกมีเพราะสิโดดซักก็โลดได้เลยนี่
มันบ่แม่นแขนคือแนวนั้นมันบ่แม่นสูงแนวนั้น
สูงหน่อยได้สั
บ่สูงจะได้มาเล่นสาวเฮ็ดกระบองมอดดูๆแม่นบักนี้
อุ้ยลมพัดดอกมันจังหมอดกระบอง
บ่มีลม
แม่นมีบ่มีก็บ่ด่าที่มาจอบเขาผู้บ่าวผู้สาวคุยกันปล่อยใส่กันโลดคนเฮามันบ่ลืดกันได้คืองูกินเขียดดอกนะ
จอบ บ่ลืดบ่ลืดเจ้าบ่เบิ่งซื่อๆดอกเพราะแต่กระบองมอดสั่นมือเพิ่นเศร้าอยู่สิตัว
เปียง เอากระบองมอดแล้วก็เสียเขานั่งเที่ยงที่รีอยู่สิซะบ่ เขาเศร้าหักกับไฟไม่ขีดที่จะมาต่อกระบองนั่งคุยกันอีกกันตัว
ข่อยซ่อมเบิ่งบ่ได้เศร้าหากาแฟไม่ขีด
เศร้าหาหยังอ่ะ
เศร้าหาแอบอย่ามองเขา
เจ้าแอบอย่ามองเจ้าว่าเขาเศร้าหากะกิ่งนี้นี่ที
จริงบ่ท่านนี่ล่ะ
แล้วก็เศร้าว่าท่านหอดฟ้าอย่ามองใครรัดเข้าก้อนละเว้ย สัมมนำบอกเขาอย่ามองเจ้าพี่อย่ามองเจ้าพี่ว่าดู หรือมันอย่ามองมันเสียมล้นฟ้าแต่ผู้เบาจับขันขั้นใดที่แรกวิเขาบ่จับ
โอ้ยจะเป็นดีใจนอกหัวจนบ่เห็นตา